ว่าด้วยเรื่องข่าวสารวงการมวยที่มีการอัปเดตขึ้นมานะครับตอนนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรบอกว่าดู VAR ก่อนตัดสินครับในเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดรอนันต์เมฆสวรรค์และก็หัวหน้าเทคนิคคุณธนดลอยู่เบิกนะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะปรับปรุงหลังเกิดปัญหาคู่เพชรเสรีกับเจ้าพญาไฟโดยต่อไปนี้จะมีการดู VAR ก่อนการตัดสินในกรณีลูกก้ำกลึงไม่ชัดเจนไม่รีบตัดสินนะครับยกเว้นแต่จะชัดเจนจริงๆแล้วก็จะมีการประชุมกรรมการผู้บริหารกลุ่มพลังใหม่เวทีฝ่ายเทคนิคทุกอย่างเลยทีมถ่ายทอดสดเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในคู่ที่ห้าครับในศึกที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าพญาไฟพุ่งกับเลียบล็อกสองฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ ที เค โอ เพชรเสรีต่อแย้มสวนในยกที่สี่โดยเจ้าตัวเตะซ้ำแต่ต้องบอกว่ามีการชะงักเท้านะครับแฟนมวยมองว่าแบบโดนไม่จังกรรมการก็ตัดสินให้คนเตะชนะน็อกโดยที่มีแฟนมวยบางส่วนก็เข้าไปต่อว่ากรรมการด้วยมองว่าเป็นการเตะซ้ำแต่บางส่วนก็มองว่าตัดสินถูกต้องแล้วเพราะฝ่ายแดงสำออยจะเอาฟาวนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าจะดู VAR นะครับก็ถือว่าจริงๆมันก็เหมือนจะมีมาก่อนแล้วแต่ก็ไม่ใช้กันจริงจังนะครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นทางกลุ่มพลังใหม่ที่บอกว่าจะใช้แบบจริงจังและผมก็แถมข่าวนี้ไปแล้วกันนะครับถือว่า ต้องบอกว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ต้องรอดูเลยเขาบอกว่าเตรียมจะจัดนัดอำลา ศึกขวัญใจมหาชนครับ นำโดยสจดรวิชิตอ่องละอและก็ซอเอจิตเมืองนนท์ครับให้การตอบรับบิ๊กทรงทรงชัยรัตนสุบรรณครับโปรโมเตอร์ศึกวันทรงชัยที่ให้เกียรติเดินทางมาชมการแข่งขันในรายการศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็ได้พูดคุยในเรื่องของการจัดศึกวันทรงชัยนัดอำลาของการเป็นโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรของนัสทรงนะครับต้องบอกว่าโอ้โหจะมีจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่าจะเตรียมอำลาจริงๆแล้วจริงๆก็หายไปนานพอสมควรตอนแรกให้ คุณลูกสาวนะครับจัดอยู่ในศึกวันทรงชัยเนาะแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ไหวจริงๆนะครับก็ดูแลธุรกิจอื่นๆเยอะแยะนะครับเรื่องมวยไม่ต้องพักแล้วก็ต้องปล่อยนักชกในสายศึกเนี่ยออกไปแบบจริงจังแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวที่น่าติดตามน่าสนใจแล้วครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ศึกวันทรงชัยต้องยอมรับว่าศึกวันทรงชัยคือตำนานของวงการมวยไทยอย่างแท้จริงนะครับและก็น่าจะปิดฉากลงหวังว่านะครับศึกวันทรงชัยจะอยู่ในความทรงจำของทุกท่านแฟนมวยเสมอไปครับ